ประกอบถอดประกอบถอดประกอบเอ้ยมันฝืดเพราะอะไรวะมันฝืดเราก็ยังไม่รู้ปัญหานะแต่วันนี้เรามาถามแบบ เออเขาเรียกว่าอะไรหมอเนาะมาหาหมอเออมาหาหมอดีกว่านะครับผมนี่ดูน้องโยนะครับนี่แล้วก็สวัสดีครับ
หมอหมอมาหมอ
เดี๋ยว
ช่างโตย
ผมเปลี่ยนชื่อนะไอ้กันเนี่ย
ชื่ออะไรครับ
ชื่อภาระนะ
ชื่ออะไรครับ คือภาระกันแล้ว ภาระของจริง
ยกล้อโชว์หน่อยวะช่างบอก ยกล้อโชว์
ล้อเลยเหรอครับ
ไม่เปลี่ยน
โอ้ ดีกว่านะครับผมนี่ดูน้องโยนะครับนี่แล้วก็สวัสดีครับช่างโตยนี่
เดี๋ยว ผมเปลี่ยนชื่อนะไอ้กันเนี่ย
ชื่ออะไรครับ
ชื่อภาระนะ
ชื่ออะไรครับ คือภาระกันแล้ว ภาระของจริง
ภาระ
ไม่ว่าจะล้อหน้าล้อหลังนะคือฝืดนะครับผมฝืดเลย แต่อันนี้ที่ที่มันไม่ฝืดก็คือเราไม่ได้ของแน่นแล้วก็ไม่ได้ใส่เบรก เห็นไหมเบรกไม่มีตัวยึดเบรกไม่มี เห็นไหมเพราะว่าเอาออกพอใส่แล้วมันฝืด
ไม่ถึงไอ้นั้น ไอ้คนมาหิวทูบผมก็รู้อยู่ หิวทูบหิวทูบ
ยูทูบ
ล้างมืออีกแล้ว
แต่ ถามว่าตอนนั้นน่ะโชคดีมากนะคือไม่ได้ไปเป็นที่ความเร็วนะครับเห็นไหมครูตอนที่พี่ออกตัวแล้วแบบ
ใช่ครับ
ไปเบรก พี่เลยสายตาไปนิดนึงคือเบรกปักแล้วคือกระจายเอาเลยหักงอเลยนะครับผม นี่ตอนนี้ช่างโตยก็
น้องภาระ
จัดให้นะครับผม
ภาระ
ช่างโตยล้อหน้าสาเหตุที่ล้อฝืดนี่มีอะไรบ้างครับ
บูทไอ้พวกนั้นเนี่ยท่านซื้อดู
บูดู
บูทปั๊มปั๊มมันไม่อยู่ตรงกลาง เพราะไอ้ปั๊มแต่งอ่ะมันจะไม่เหมือนปั๊มแท้ตรงที่มันไม่มีลูกยางให้ตัว
อื ม อ๋อ
มันปั๊มมันต้องอยู่ตรงกลางจริงๆมันจะมันจะจะลื่น
ครับ ก็คือ เราก็ต้องหาบูธที่แบบว่าให้ให้เหมาะ
หาก็ใช่หา center หาไอ้ นั่นมันยากเพราะเราใช้งานมาสึกร้อย
ครับ
เหมือนบิ๊กไบค์อ่ะที่ปั๊มเขาล็อกตายได้เพราะจานเขาให้ตัว แต่นี่รถนี้มันจานล็อกปั๊มล็อกเรียบร้อย
อ๋อ อืม
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ได้กินทูบ
เกือบไปแล้วโอเคเอ่อในการที่บอกว่าทำให้ล้อลื่นแล้วว่าที่ช่างตัวบอกว่าหา center เนี่ยอันเนี้ย พี่ยังเข้าไม่ถึงว่าหา center เราต้องหาจุดไหนแบบให้ตรงกับล้อหน้าล้อหลังใช่ไหมช่างตัว
ไปนู่นน่ะไปหาตรงหน้าโรงเรียนสาวๆมัธยมอ่ะ
เฮ้ยคุณโดนอีกแล้ว
เอออันนั้น center ของจริง
<laughs> คุณโดนอีกแล้วครับ
นี่ ก็วันนี้นะครับผมนี่ ของแต่ง มันนี่ก็ของเดิมใช่ไหมช่างตัว เดิมนะครับผม อืมสวยแล้วก็นี่เห็นไหม
ไม่คนคนถ้าไม่ถึงจุด
นี่ เห็นไหมเมอร์ลิง
คนถ้าไม่ถึงจุดเสียวหรือไม่จุดจะตายจะไม่รู้คุณค่าหรอก
ใช
ว่าชีวิต่แต่ละวันมันจะมีค่ามากเลย
ใช่ ถ้าสมมุติว่าวันนั้นพลาดไปก็คือ อ่าเอาอีกแล้วยาวอีก
ยาวอีกเหมือนเดิม
เอาอีกแล้ว
เหมือนเดิมอีก
อ่า หมอหมอเห็นหน้าหมอโอ้มาอีกแล้วเหรอ
เอาอย่างเงี้ย <laughs> แล้วก็มีปั๊มหน้า ปั๊มล่างดู อันนี้เป็นงาน milling ใช่ไหมช่างตัวนี่ ดูมันจะสวยนะนะนี่เห็นไหม ช่างตัวแล้วถ้าน้ำเข้าอะไรเป็นไหมครับ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
เพราะเบรกมัน มันมันก็เข้าปกติมันก็เข้ามาทางหน้าอยู่แล้ว
อ๋อ
แต่นี่แค่มันลิ่งให้มันฟ้าร้อนสบายออกมา
อ๋อความร้อนระบายออกมา
แล้วก็อย่างให้มันเบาด้วย
ว้าว
ไม่ปกติน้ำมันเข้าได้อยู่แล้วปั๊มเบรก
นี่นะฮะนี่ก็เป็น milling ดูดู เห็นไหม สวย จัดใหม่ อันนี้ขาคาลิปเปอร์ แจ่มเลย
น้ำมันจะมีอยู่ เชื่อเลย
โอเคครับผมเดี๋ยวเรา รอให้ตัวจัดการนี่กันดีกว่าเดี๋ยวเราพี่จะถ่ายเป็นแบบว่า อ่า vlog ให้ดูนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราเข้ามาพูดคุยกันในท้ายคลิปนะครับผมโอเคไป โอเคครับผมตอนนี้ก็ ช่างตัวตอนนี้ล้อหน้าเสร็จแล้วใช่ไหมครับ โอ้ ใช้เบรกได้ด้วยใช้งานได้ด้วย
เปิดเปิด
อืม
น้องภาระ
ภาระของจริง <laughs> อันนี้มันเป็นเพราะอะไรนะช่างตัว
หลายอย่าง
หลายอย่าง
ปั๊มกับไอ้ล้อหน้าใส่ลูกปืนไม่ใส่บูทกลาง
อ๋อ
มันต้องมีบูทกลางดุม ใช้ใช้มันสำหรับยันลูกปืนไว้อย่าเวลาขันน็อตแน่นมันไม่บีบ
ครับผมก็คือตอนนี้ช่างตัวใส่ไปแล้วใช่ไหมฮะ
ใส่เรียบร้อยแล้วก็ปั๊มก็เปลี่ยนเป็นของร้อยสิบ
อื
มิลลิเรียบร้อยแล้ว
มนี่นะทุกคน
สายยังเป็นสายเดิมอยู่
โอ้โหสวยมากสีแดง
มีโดนไม่เก่งนอนแบบแกล้งไงกัน
อืม รู้จักช่องพี่วินไหม อ้าวเขินไปแล้วเมื่อกี้บอกว่าไม่รอเฉย <laughs> โอเคต่อมาเป็น ล้อหลังใช่ไหมฮะช่างตัว โอเคฮะนี่เดี๋ยวเรามาดูช่างตัวกันนะครับผมไป โอเคครับเดี๋ยวเรามารับชมจุดปัญหากันนะทุกคน ปัญหาอยู่ตรงไหนฮะช่างตัว
สั้นกว่า
อ๋อบูทบูทกลางล้อหลังนี่ใช่ไหมฮะ อ๋อ เมื่อกี้ช่างตัววัดนะฮะว่า อ่าบูทมันยาวความยาวเท่าไหร่ กับบูทที่ผมใส่ความยาวเท่าไหร่เห็นไหมทุกคนเห็นไหม ช่วงมันมีช่วงระหว่างอันนี้แบบ คือให้ห่างก็ไม่ได้เลยใช่ไหมช่างตัว โอ้โห คือมันต้องพอดีใช่ไหมครับก็คืออ่ะเอ่อถ้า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 มันไม่พอดีนี่ก็คือถ้ามันสั้นเกินไปคือ
มันก็บีบมันก็บีบอะเวลาขันเวลาขันน็อตแน่นมันก็ฝืดอะ
ถ้าถ้าเรา มันจะฝืดก็เหมือนที่อาการที่ผมเจอใช่ไหมครับอ๋อนี่นะฮะอาการที่ผมเจอ
อย่างที่ผมแก้ไม่หาย
แก้ไม่หายเลยเอาตรงๆคือผมถอดประมาณสิบรอบผมดูว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะอะไรวะลูกปืนหรือเปล่าผมก็ซื้อมาเปลี่ยน
ไม่ใช่อ่ะ ตั้งใจไอ้ เริ่มโปรเจกต์ฆ่าเมียมากกว่า
อ๋อเดี๋ยวจัดเบรกนะครับผมนี่เดี๋ยวเรามาชม กันต่อนะครับ โอเคครับนี่ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูฝาดำเรื่องของฝาดำครับช่างตัวของผมนี่มันคือมันหลวมมากเลยใช่ไหมครับ
ใช่มันมันสึก
มัน
รูมันใหญ่แล้วมันทำให้เบรกไม่ค่อยอยู่
อ๋อ
เนี่ยดูดูสลัก
ครับผม ดูคือมันหลวมไปเลยอะทุกคน
ใช่มันก็แป๊กเลย
มันคอนเลยอะ
เนี่ยถ้าฝาใหม่
อันนี้คือฝาใหม่ดูทุกคน
แน่นตึก
แน่นปึ๊กเลย
ต้องโดนแล้วแหละ
โอ้ต้องจัดแล้วครับทุกคน <laughs> ต้องจัดแล้วครับช่างตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเกิดสมมติว่าไปผ่านหน้าโรงเรียนมัธยมแล้วสาวๆยื่นเบรกไม่ทันเดี๋ยว
เบรกไม่ <laughs> ใช่ครับใช่ครับจัดเลยครับ <laughs> ดูทุกคนก็คือถอดล้อออกมาก็เจอ หลายปัญหาเลย นะครับ คือถ้ามือใหม่ของผมเนี่ยคือมึนตึบเลยนะทุกคนผมก็คิดว่ารวมๆแบบนี้ไม่น่าจะมีปัญหาผมก็คิดว่าเออน่าจะเบรกง่าย <laughs> ผมคิดแค่นั้นนะครับผมต้องขายเป็นเศษเหล็กแล้ว <laughs> อันนี้ก็คือมันถ้าถ้าเราเอาไปบิ้วกลับมาใช้ใหม่ได้ไหมช่างตัวคือ
ไอ้นี่รวมมันก็ทำลำบาก
ทำลำบากใช่ไหมครับคือเราไปซื้อใหม่ดีกว่า
ไม่ดีกว่าค่าทำค่าทำน่าจะแพงกว่า
ถ้า ค่าทำน่าจะแพงกว่าโอเคสรุปอันนี้กลายเป็นเศษเหล็กไปแล้วนะครับทุกคน <laughs> โอ้ยโอเคครับผมตอนนี้ก็ล้อหลังช่างตัวก็จัดการให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนดูนี่ นี่ ใช้เบรกได้ด้วยนะ อันนี้คือเบรกได้ด้วยนะครับ อืมดู
ถึงชั่วโมงไหมคะพี่วิน
ชั่วโมงเดียว
ชั่วโมงเดียว ชั่วโมงเดียวจริงๆเพราะว่ามารอตอน <laughs> ประมาณหกโมงตอนนี้ทุ่มหนึ่ง ชั่วโมงเดียว คือถ้าเป็นผมก็หนึ่งทุ่มจนถึงตีสี่ วันนั้น
จะได้
ไม่ได้ถ่ายคลิปนะไม่ได้ถ่ายคลิปนะล้อหน้าล้อหลังเนี่ยหนึ่ง
จะได้ป่ะ
ไม่ได้ครับ <laughs> ไม่ได้ด้วย
จะไม่ได้ด้วย
นานด้วยง่วงก็ง่วงวันนั้นอ่ะอารมณ์เสียด้วย <laughs> หาจุดไม่เจอ
นะเจอมันต้องอยู่กับตาตรงนี้
ใช่ครับผม
ไม่แต่เรียนยังไม่เคยเลยค่ะ แล้วก็มาแกะว่ะ
<laughs> ไม่เคยแตะต้องเลย
เสร็จแล้วเราขี่ดิ
อ่าไปลองไปลอง
ว้าว ลองขี่ดู อืมเบรกใช้งานได้ อืม ลื่นเลยอ่ะดูดิ
เสียร่างเสียร่าง
อ่ะเนี่ย เป็นไง
ไม่เจอเลย ถ้าเบรกก็ไม่โชว์เบรก ถ้าเบรกยกล้อหลังโชว์เลย
<laughs> ยกล้อโชว์หน่อยวะช่างบอก
ฮะ
ยกล้อโชว์
ยกล้อเลยครับ
ไม่เบรกยกล้อหลังโชว์
โอ้โห ใช้ใช้งานเบรกได้ด้วย คือตอนนี้ก็ เข้าสู่โหมดปกตินะครับผมใช่ครับผม
เป็นหนึ่งชั่วโมงที่มีค่ามากเลยนะแต่ของบิลลี่
ขั้น
ยันหว่างไร้ประโยชน์มาก
มึงจะบอกว่าไม่มีค่า
ใช่
เออนั่นแหละสั้นๆไอ้ มึงก็ตอกย้ำกูเนาะแป้งมึงก็ตอกย้ำกูอ่ะ ก็ถือว่าวันนี้ก็ถือว่าโอเคละได้จวดละ คือถ้าตอนนี้นะครับ หลังจากที่ล้อลื่นแล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตในเรื่องของอะไรต่อๆไปนะครับอาจจะมีพวก ขอบล้อใหม่
ชุดสีใหม่
ไม่รู้วะ
ไม่บอก
ไม่รู้
เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องถามช่างตุย
ต้องต้องต้องหรือว่าย่นหรือเปล่าแน่
อะไรย่น อะไรย่น
ไม่บอกดีกว่าเอาไว้โปรดติดตามกันต่อไปนะวันนี้ก็ขอขอบคุณช่างตัวยนะขอบคุณมากครับนี่ ไม่งั้นได้กินทูบแน่นะไม่งั้นได้กินทูบแน่โอเคผมก็โปรดติดตามกันต่อไปนะฮะว่ามีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะครับผมโอเค วันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
สวัสดีชมรมคนขี้เมา วัดพระวัดเจ้าก็ไม่เว้นกันเลยนะเก็บตรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมาโอนไปสองสามทีสามทีสี่ทีสามทีสี่ทีโคตรดีรู้เรื่องเลยโคตรดีโคตรดี